<sighs> มา โอเค ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กับ วิดีโอพิเศษไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่สำหรับผมพิเศษมาก อืม ประมาณนั้น ก็ช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ทำคลิปออกมา เรื่อยๆเนาะ ก็ค่อนข้างสม่ำเสมอบ้าง หรือขาดขาดหายๆบ้างเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ สองร้อย ซับแล้ว ครับผม <laughs> คือผมไม่รู้นะว่าสำหรับคนอื่นเนี่ย มันอาจ มันอาจจะน้อยอะ แต่สำหรับผมเนี่ยคือมัน มัน มันเยอะมากอะ สำหรับคนที่เริ่มต้นมาแค่หนึ่ง ซับสไครบ์นะ ตัวเองกดซับเองด้วยนะ เออ <laughs> ตอนนี้มันสองร้อยแล้วอะ ถือว่า ผมถือว่าผมเนี่ย โชคดี อืม พูดงี้ดีกว่า ผมถือว่าผมโชคดีมากๆที่ มีคนให้ความสนใจนะครับ แล้วก็วิดีโอก็มีคนดูเยอะดูน้อย อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่า อย่างที่บอกครับ ผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ ช่วยกันสนับสนุนผมเนาะ แล้วก็ อ่า มากด Subscribe แล้วก็มาแบบมาคอมเมนต์ต่างๆ อะไรอย่างงี้นะครับ คือผมเนี่ยชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกคนมากที่มา มา มาคอมเมนต์ที่ในคลิปเนาะ ผมชอบอ่านแล้วผมก็ชอบตอบมากๆเลยนะครับ คือ มันรู้สึกเหมือนกับ เราได้คุยกันนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปที่ ผมได้ทำไปเนาะ ก็จะมี อ่า มีเป็นเกมที่มีในกระแสนะครับ แล้วก็มีนอกกระแสบ้างนะครับ ก็คือก็ทำสลับกันไปเนาะ แต่ส่วนมากเนี่ยเกมในกระแสเนี่ยมักจะมีการตอบรับที่ดีนะครับ ส่วนในช่วงนี้ก็พูดตรงๆนะทุกคน ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรจริงๆ <laughs> คือผมไม่รู้จะหยิบเกมอะไรมาเล่นน่ะ ถ้าเกิดทุกคนแบบว่ามีเกมที่น่าสนใจอยากให้ผมลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถบอกกันได้นะครับ อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะเล่นเกมอะไรดีนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปขอบคุณสั้นๆนะครับ สำหรับ คนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ซับน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ สำหรับ อ่า รอบกว้างเนาะ สำหรับทั้งหมดอะไรเงี้ย ถ้านับเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นเกมเมอร์ เป็น caster อะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ มีคนถามมาเหมือนกันแบบว่านอกไมค์อะไรเงี้ย ถามข้างนอกนะ คนข้างนอกถามว่า เออ เป็น เป็น เป็นยูทูบเบอร์หรอ ทำ YouTube หรอ อะไรเงี้ย แล้วเป็นไงบ้าง คนติดตามเยอะไหมอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่า เออ ตอนนี้ก็ประมาณร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย เขาบอก เออ แล้วทำนานหรือยัง อะไรเงี้ย ทำคลิปมากี่คลิปแล้ว อะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกไป เขาก็ มีคำพูดมาคำนึง เขาบอก เออ ก็ยังทำอยู่เนาะ อะไรเงี้ย คือแบบว่า ไม่ ไม่เหนื่อย ไม่ท้อ ไม่เบื่อมั้งเหรอ อะไรเงี้ย ผมบอกเลยนะว่ามีครบทุกอย่าง จริงๆ มี มีครบทุกอย่าง แต่ว่าผมไม่ได้ทำเพื่อแบบ ทำเพื่อพรุ่งนี้รวยหรือพรุ่งนี้ได้ตังค์อ่ะ คือผมทำไปเรื่อยๆ ทำด้วยความสุขอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเพื่อคนดูที่แบบว่าเขามาดูคลิปเรา เขาได้ประโยชน์ แบบว่าอาจจะได้ความรู้หรือได้เสียงหัวเราะ หรือได้ผ่อนคลายอะไรบางอย่าง อาจจะแบบเปิดคลิปผมแล้วก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบแค่ได้ยินเสียงมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย คือเปิดทิ้งไว้ก็ได้อะไรเงี้ย เปิดคั่นเวลาก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะคลิปวิดีโอผมอ่ะมันได้ทำงานไง เออ มัน มัน มันได้ทำงานของมันอะไรเงี้ย แค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้ว เห็นยอดวิวอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าท้อไหมสำหรับยอดวิวที่ค่อนข้างน้อย ผมบอกเลยว่ามัน มันกลางๆนะ ถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่ท้อเนี่ย มันจะเท่เกินไปเว้ย <laughs> จริงๆ จะบอกไม่ท้อมันเท่เกิน ซึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว คือผมก็คุย คุยกับคนรอบข้าง เออ เฮ้ย ยอดวิวน้อยจังเลยอะไรเงี้ย แต่คนรอบข้างผมก็ให้กำลังใจตลอดว่าแบบ เฮ้ย ทำไปเถอะ ทำไปเถอะ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าชอบทำไปซะ ผมก็เออว่ะ เฮ้ย เราก็ไม่ได้ซีเรียสกับยอดวิวนี่หว่า เราก็ทำไปเรื่อยๆก็ดี แล้วยอดวิวเราก็แบบไม่ได้ทุเรศแบบอะไรอย่างนั้นอะ คือสำหรับคนอื่นมันอาจจะทุเรศนะ แต่สำหรับผมอะผมดีใจมาก เออ จริงๆ ผม ผม ผมดีใจมาก เหมือนเกม Subnautica อย่างเงี้ย ถามว่ายอดวิวน้อยไหมน้อยนะ แต่ผมก็ชอบเล่นนะครับ อืม ผมชอบเล่น คือทุกคนน่ะ ทั้งในจอและนอกจอเนี่ย คือให้กำลังใจผมหมดเงี้ย แล้วผมก็มีแรงตลอดนะครับ ผมก็เลยตอบกับคนที่เขาถามผมนะว่า เออ ไม่เหนื่อยไม่อะไรหรอ บอกเลยว่าเหนื่อยทุกอย่าง แต่ว่ากำลังใจมันเยอะมากกว่า แล้วความอยากทำของตัวเองมันเยอะจริงๆ อันนี้ทำเพื่อสนองนี้ตัวเอง ถ้าเกิดว่ามันสร้างรายได้ได้ก็จะดี แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แน่นอน <laughs> ก็เป้าหมายอีกยาวไกลเนาะ มันเท่าไหร่นะ มันต้องยอดผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ละ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็สู้ๆต่อไปนะครับผม เป็นกำลังใจให้ตัวเอง <laughs> คลิปนี้บอกเลยว่ามา มาอัปเดตยอด Subscribe ในการเติบโตช่องเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ไม่ว่าจะมาดูผ่านๆ ดูแค่ หนึ่งนาที สองนาทีแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ย คือผมขอบคุณจริงๆ อย่างน้อยคุณได้เข้ามาดูคลิปผมนะครับ อันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับผม แล้วก็คนเก่าๆนะครับ ที่ยัง Subscribe แล้วก็มาดูผมมาให้กำลังใจผมตลอดเนี่ย ผมจำได้นะครับ ผมจำได้ทุกคนแล้วผมขอบคุณพวกคุณมากๆนะครับผม ไม่ว่าผมจะดังหรือไม่ดังนะครับ ผมจะทำงี้ต่อไปนะครับ แล้วผมก็จะจดจำพวกคุณไว้เสมอนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วครับผม ฉลอง สองร้อย ซับ เจอกันอีกทีที่ สามร้อย Subscribe นะครับผม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ